สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ ก็ คลิปนี้มันจริงๆมันต้องเป็นต่อจากคลิปที่แล้วเลยเนาะนะครับตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำเลย นะฮะแต่เผอิญว่า เหมือนเราออกมายาวอะ่ะต้องบอกก่อนเลยนะทริปนี้หลังจากก็มาส่งรถลูกค้าใช่ไหมครับแล้วเราก็มาเที่ยวต่อ นะครับเพราะว่ามันช่วง หยุดยาวเนาะนะครับช่วง ใกล้ปีใหม่ เราก็รถลูกค้ายังไม่ลงใช่ไหมครับผลไฟแนนซ์ยังไม่ออกเราก็เลยลากยาวเลยนะครับ ตอนแรกอะว่าจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ เกี่ยวกับการใช้งานแล้วใช่ไหมครับแต่เผอิญ มันเป็นทริปที่แบบยาวยาวมากๆนะครับก็เลยมาทำแล้วก็ จังหวะเดี๋ยว มี ลูกค้าสไลด์รถมาส่ง เนาะเดี๋ยวผมก็เลยไม่ต้องขึ้นไปแต่ข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยก็ระหว่างทางรอรถคันนั้นแต่งแล้วก็สไลด์มาส่งขึ้นลงกรุงเทพต้องบอกเลยไม่ไหวเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า เราวิ่งมาก็รถส่วนตัวผมก็800กว่าโลเนาะใช่ไหมครับเราตีกลับขึ้นไปอีก700-800โลตีกลับมาอีกอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรอเลย มันก็เลยทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมา แต่ตอนก๊อฟถ่ายทำคลิปนี้ก๊อฟต้องบอกก่อนนะครับว่าก๊อฟอะ ขับ หลังจากส่งลูกค้าเสร็จใช่ไหมครับ ก็ไปกินข้าว ไปเที่ยวนะครับข้ามจังหวัดมาแล้วแล้วก็เลยแบบตัดสินใจที่จะทำนะครับก็เลยจะมาให้ดูอัตราบริโภคนะครับเพราะว่าทริปนี้โดยส่วนตัวก๊อฟคิดว่าต้องมีประมาณสัก 2,500 ขึ้นนะ มันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทริปที่ให้ลูกค้า ได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเราวิ่งยาวๆอัตราบริโภคจะอยู่เท่าไหร่ส่วนใหญ่มันอัตราบริโภคตอนวิ่งลงมาส่งลูกค้าเอยหรืออะไรเอยผมว่าเต็มที่มันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก1,000 โล ถูกไหมขับมาบางทีขับไปขับกลับที่ก๊อฟทำให้ดูก็จะน่าจะอยู่ช่วง1,000 กว่าโลอันนี้มันจะเป็นทริปที่แบบ ในการขับยาวมากนะครับก็เลยเอามาให้ดูกัน นี่ก็จากของเดิม800กว่าโลเนาะตอนนี้ก็วิ่งข้าม จังหวัดจังหวัดจังหวัดมาแล้วนะครับเป็น 1,380 กว่าโลนะครับแต่ดูอัตราบริโภคสินะครับ อยู่ที่ 13.8 แล้วนะครับเพราะว่า ทางที่เราวิ่ง นะครับมันก็จะเป็นทางที่แบบขึ้นเขาลงเขา นะแล้วก็รถค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยนะครับ เนาะรถค่อนข้างที่จะเยอะมันก็จะต้องมีใช้แบบ การเร่งแซงจังหวะเหยียบจังหวะอะไรนะครับออกตัวเยอะก็ แล้วก็ขับเร็วด้วยเอาในความเป็นจริงคือขับเร็วด้วยก็อัตราบริโภคก็เลยจะเนี่ยตอนนี้เหลือ 13.8 นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะทริปนี้นะครับ ตรงๆนะคำนวณไม่ถูกเลย ว่า มันจะจบเท่าไหร่แต่ไม่ต่ำกว่า 2,500 แน่ๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผม ส่งรถ เสร็จผมจะตีไปหาลูกค้าผม นะครับส่งรถเสร็จเนี่ยผมจะตีไปหาลูกค้าผมก็เหมือนเป็นการแบบ ไปเยี่ยมบ้านลูกค้าเนาะ <laughs> ก็จะตีไปหาลูกค้าผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ดูอัตราบริโภคครับแล้วก็ ดูบรรยากาศ ในการขับรถทั่วไปสบายๆแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ เรากำลังจะออกจากที่พักนะครับเดี๋ยวให้ไปดูกิโลเนาะตอนนี้เพิ่งมาสตาร์ทรถดูเสียงเนี่ยดังไหม นะครับ ดังอย่างนี้ปกตินะครับยิ่งตอน เที่ยงเที่ยงนะครับใกล้ๆเที่ยงแบบนี้เนาะนะครับช่วงแดดร้อนๆเนาะเพราะมันเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับมันก็จะหมุนแบบ สุดอะเสียงมันก็ดังนะครับเพื่อให้ เรื่องของตัว อุณหภูมินะทำอุณหภูมิให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดใครถามว่าวิ่งเยอะๆนะครับวิ่งทีทริปหนึ่งเป็นพันๆโลหรือหลายๆร้อยโลวิ่งติดๆกันมีอะไรที่ต้องสังเกตไหมผมจะบอกเลยนะตัวผมไม่ได้ดูอะไรเลยเนาะไออย่างพวกแบตเนี่ยผมมีตัววัดอยู่ข้างในอยู่แล้วนะเดี๋ยวพาไปดู ผมก็จะดูหลักๆเลยคือแค่ น้ำ นะครับไว้ล้างกระจกเผื่อฝนตกเผื่อเป็นฝุ่นเนาะก็จะเติมอันนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาก็ได้นะครับก็ย้ำนะ ใช้น้ำสะอาดนะครับก็เป็นน้ำดื่มที่เราแถมตามปั๊มอะเนาะหรือถ้าบ้านใครมีเครื่องกรองน้ำก็ใช้เครื่องกรองนะครับนี่อย่างแรกที่ก๊อฟดู นะครับ อย่างที่สองก็คือนี่ <coughs> นะครับเห็นไหม น้ำนะครับซึ่งเป็น น้ำหม้อพักเนาะ นะครับก็เป็นน้ำหล่อเย็นนะครับตอนนี้สีมันก็ เขียวนะที่มันดูขุ่นๆมันเป็นเพราะไอตัวถังมันนะครับก็ดูให้อยู่ในปริมาณปกตินะครับอยู่ในปริมาณปกตินะครับขีดจริงๆมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับมันจะมีขีดโล ขีดแม็กนะครับแล้วมันก็จะมี สีที่แต้มๆมาเนาะตอนรถใหม่ๆนะครับเราก็ดูให้มันอยู่อย่าต่ำกว่าขีดโลอยู่ในขีดระดับแม็กเนี่ยดีที่สุดนะครับก็คือขีดด้านบนอันที่สองแล้วถ้าเกิดบางคนบอกว่าถ้ามันพร่องล่ะก็ มันไม่อยู่ระดับแม็กแล้วพี่นะครับ พี่มาต่างจังหวัดทำยังไงนะครับก็แนะนำสองแบบนะก็แนะนำสองแบบคือหนึ่ง นี่ดูรถผมนะอันนี้จริงๆนี่รถส่วนตัวเป็นอย่างนี้จริงๆ ผมเก็บไว้หลังรถเดี๋ยวผมปีนก่อน ถ่ายคลิปทีนะนี่ผมก็จะซื้ออย่างนี้ติดไว้ครับเห็นไหมน้ำยาหล่อเย็นนะครับของ Ford เนาะอันที่ผสมมาแล้วนะครับก็ถ้ามันพองก็คือเติมได้เลย1 ลิตรนะไว้สำหรับฉุกเฉินเนาะถ้ามันไม่รั่วไม่เสียมันไม่มีทางหายเยอะหรอกก็อย่างนี้ก็ได้1 ลิตร100 กว่าบาทนะครับติดไว้นะครับแต่ส่วนท่านใดถ้าไม่มีติดไว้นะครับสิ่งหนึ่งที่ก๊อฟอยากจะแนะนำก็คือถ้ามันพองจริงๆ ใช้น้ำสะอาดเติมได้น้ำสะอาดนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้พวกมองเฟอร์มินิเล่อะไรแบบที่เป็นอย่างนั้นนะน้ำสะอาดอะครับ น้ำจากเครื่องกรองหรือจากที่ดื่มก็ได้ยืมผ้าเช็ดมือหน่อยดูดิ เอาผ้าเปียกอะนะครับเอาน้ำสะอาดเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำแร่แหมเมื่อกี้นึกไม่ออกเช็ดมือหน่อยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำแร่น้ำสะอาดเติมได้นะครับแต่ตอนเติมเนาะก็ร้อนๆวิ่งมาร้อนๆเติมไม่ได้นะครับ พวกนี้มีแรงดันนะครับอย่างนั้นก็ต้องรอเครื่องเย็นถ้าเราขับมาถึงปุ๊บเรารู้ว่ามันพอง เราก็รอก่อนใช่ไหมครับเราถึงที่แล้วเราก็รอก่อนรอเครื่องเย็นนะครับเครื่องมันเย็นแล้วเราค่อยเปิดเติมนะครับมันจะได้ไม่น้ำมันจะได้ไม่มีแรงดันที่พุ่งออกมาแล้วก็อาจจะทำให้เราแบบ เกิดเหตุนะครับได้เนาะก็เนี่ยครับต่อให้วิ่งเยอะยังไงผมก็ ดูประมาณนี้นะใครอาจจะดูละเอียดกว่านี้ก็ได้นะผมดูประมาณนี้ ก็หลังจากที่ผม ส่งรถเนาะเราก็บอกว่าเที่ยวต่อนี่นะ 1,638 กิโลแล้วตอนนี้ 13.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่เดี๋ยวกำลังจะวิ่ง ไป อีกหนึ่งจังหวัดนะวิ่งไปอีกหนึ่งจังหวัด เพื่อที่จะ ไปพักพรุ่งนี้สไลด์รถ จะมาส่งรถลูกค้านะครับ เราก็จะวิ่งไปอีกประมาณสัก ที่ผมดูผมไม่รู้กี่กิโลนะผมดูชั่วโมงประมาณ7ชั่วโมงอะนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปส่ง ลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่สไลด์รถมานะครับ ก็นี่ที่เราใช้งานอยู่นะอันนี้ไม่ใช่29นาทีนะนี่29ชั่วโมงแล้ว
เก่งกี้พาชม
นะครับ 29ชั่วโมงแล้วนะครับเอามาดูอัตราบริโภคนะครับมาดูอัตราบริโภคแล้วเดี๋ยวช่วงจังหวะหลังจากส่งลูกค้าเสร็จเนี่ยผมน่าจะ ต้องไปหาลูกค้าเนาะไปหาลูกค้าอีกประมาณ2ท่าน3ท่านที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะยิงยาวนะครับกลับไปที่ทำงาน ก็น่าจะอีก1,000 กว่าโลเนาะอีก1,000 กว่าโลก็เดี๋ยวมาดูอัตราการสิ้นเปลืองกันนะครับว่า วิ่งยาวๆนะอัตราบริโภคเท่าไหร่แล้วบางคนบอกว่าอุ้ยรถไม่ทนนะครับใช้ไม่ได้ก็เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ผมก็วิ่งมาแสนกับอีก 3,000 กิโล นะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเราดูแลเขา เนาะนะครับบางอย่างก็อะไรที่ก็เปลี่ยนหรืออะไรไปก็ทำอยู่ที่ช่องแต่เดี๋ยวกลับไปกทมรอบนี้สิ่งแรกเลยนะที่ต้องทำเกี่ยวกับรถนะ เช็คระยะ นะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วต้องเปลี่ยนแล้วนี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับจริงๆไม่ควรนะลากยาวกันขนาดนี้นะครับต้องเปลี่ยนผ้าเบรกต้องเจียจานนะครับก็เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวตอนทำอะไรแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ก่อนนะครับ นะครับเราก็ขับมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเราก็มารอสไลด์นะครับเพื่อที่จะส่งมอบลูกค้า วิ่งไปทั้งหมดตอนนี้นะ 2,153 กิโลก็ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่เราก็มารอ กลางบ้านลูกค้า ครับ รอสไลด์ก่อนรอสไลด์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปทีเดียว นั่งเฝ้าอยู่ นัดสไลด์ไว้ 7:30 นะครับลูกค้ามีเลิก 8 โมงเนาะ ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ สนใจ นะครับซื้อฟอร์ดเนาะเรามีบริการแบบ ทั้งหมดนะครับทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับให้ก๊อฟขับมาส่งก็ได้ก็เหมือนคลิปที่เห็นหลายๆคลิป หรืออย่างลูกค้าท่านเนี้ยนะครับ ขึ้นไปจองรถที่ช่วงงาน ปลายปีมันเอ็กโปหรือมอเตอร์โชว์เนี่ยครับงานไอ เดือนธันวา นะครับล่าสุดเนี่ยแล้วลูกค้าก็บอกว่าสไลด์มาเนาะก๊อฟก็ไปส่งลูกค้าอีกจังหวัดหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็เที่ยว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 แล้วก็มารอสไลด์อีกจังหวัดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครสนใจที่จะแบบสไลด์ก็ได้เนาะเราก็ เช็คราคาดูได้สไลด์แบบนี้ แบบธรรมดาแบบใส่กล่องได้หมดเลยนี่นะครับสไลด์มาแล้ว คันนี้สไลด์ใส่กล่องมานะครับคันนี้สไลด์ใส่กล่องมานะครับ วันนี้เราก็วิ่งมาสบายๆเดี๋ยวตอนเราวิ่งกลับ โอ้ยถ้าเกิดเราวิ่งกลับ ดูกิโลที่เราวิ่งกลับก่อนดีกว่า นี่ถ้าเราวิ่งกลับนะครับ วิ่งกลับ900กว่าโลอ่ะอีก12ชั่วโมงอ่ะครับอันนี้คือ เดี๋ยวดู อัตราการบริโภคทริปนี้ยาวๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวอาจจะใช้พวก ระบบเนาะเพื่อให้ลูกค้าได้ดูเรื่องของตัวระบบการใช้รถที่มี พวกบางคนเรียกแดดนะครับบางคนเรียกแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับคลิปนี้เดี๋ยวฝากติดตามด้วยเดี๋ยวก๊อฟขออนุญาตไปส่งรถก่อนเนาะนี่ใส่กล่องมาแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามก๊อฟด้วยครับ ก็ ถ้าเราเลือก สไลด์เนาะแบบกล่องของขวัญมันก็จะมีแบบ กล่องทึบกับกล่องใส ก็ขึ้นอยู่กับ เราเลือกนะครับพวกนี้แต่ละ แบบราคาไม่เท่ากันสไลด์รถเล็ก สไลด์รถใหญ่ นะครับแบบไหนราคาก็จะไม่เท่ากันก็จะต่างกันนะครับก็ลูกค้าก็แต่ละท่านก็สามารถเลือกได้นะครับนี่ อันนี้ท็อปสุดแล้ว เนาะ นะครับท็อปสุดอยู่แล้วดูบ้านลูกค้า <laughs> นะครับก็เดี๋ยว ก็ไปเอารถลงนะครับลูกค้า ให้ถอยรถไป เข้าบ้านเนาะเพราะว่าที่ลูกค้าออกก็คือออกหน้าบ้านพอดี นะครับ แล้วก็ เรียบร้อย นะฮะ ตอนนี้เราก็วิ่งไป 2,975 กิโลนะครับ 13.2 กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ ก็อีก 200 ประมาณ 206 โลนะครับ จะถึงที่ทำงานแล้วนะฮะ นี่เราวิ่งมาส่งรถจริงๆนะ ถ้าใครดูจากคลิปก่อนเนาะก็คือวิ่งมาส่งรถแหละครับ ใช่ไหมแล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายแล้วก็เลย ถ่ายดีกว่า ถ่ายแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งตัวด้วย นะครับ เป็นคอนเทนต์ไฟลุก นะครับ ก็จะให้มาดูแหละครับ อัตราบริโภคเนาะตอนเราวิ่งยาวๆนี่ก็วิ่งทริปนี้ก็มี 3,000 อะ ถ้าดูจากตัวเลขอะประมาณ 3,000 นะครับ บางคนบอกว่าก็ไปส่งรถที่ไหนเนี่ยวิ่งที 3,000 โลนะครับ ก็ ไปส่งรถนะครับ แล้วก็ พาแฟนไปฉลองครบรอบเนาะแล้วจังหวะนะครับที่มาตัดสินใจถ่ายเพราะว่ารถลูกค้าอีกท่านหนึ่งลงพอดีแล้วลูกค้าให้สไลด์ใช่ไหมครับ เราก็อย่างที่เห็นในคลิปไปแหละ เราก็สไลด์มาส่งก็ส่งรถด้วยนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมลูกค้ามาด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็วิ่งยาวๆเลยหลายจังหวัดต้องบอกก่อนหลายจังหวัดนะครับ ก็ทริปนี้ก็ประมาณ 3,000 กว่าโลนะครับ ตอนนี้อัตราบริโภคอยู่เท่านี้นะเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปปุ๊บก็ครบพอดีครับ 150,000 โลนะครับ ก็จะเข้า เช็คระยะนะครับ นี่ดูนะ อันนี้คือทริปที่วิ่งนะประมาณ 3,000 โล 13.2 นะ เรามาดูแบบยาวนะ ที่ผมใช้วิ่งจริงๆนะครับ เห็นไหม 9,000 กว่าโล 13.3 นะ ให้ทุกท่านได้เห็นจริงๆนะว่าการที่ก๊อฟขับเนี่ยนะครับ ไม่เคยต่ำกว่า 13 นะ แต่ว่าเหมือนบางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยก๊อฟขับบ่อยก๊อฟรู้วิธีให้ขับประหยัดน้ำมันนะครับทริปนี้ก็ไม่ได้ประหยัดนะครับ ก็เหยียบ รถตัวเองก็มีจังหวะเหยียบ ก็ใส่เต็มที่อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนรถลูกค้าเราขับเราเอาปลอดภัยอ่ะใช่ไหมตามความไว้ใจที่เขาให้เราก็ต้องดูแลรถเขาให้ดีที่สุดนะครับเราก็เอาปลอดภัยนะครับโล่งก็เหยียบแต่ไม่ได้ขับแบบหวาดเสียวน่ากลัวนะครับรถส่วนตัวก็ตอนขับอย่างนี้มันก็เหยียบได้มากกว่าแหละเพราะว่าอะไรเป็นรถส่วนตัวเราเนาะ นะฮะอันนี้ก็ดูนะครับเดี๋ยวตอนขับกลับเนี่ยผมก็จะคงจะใช้เรื่องของตัว Adaptive Cruise Control นะครับกลับไปเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งเริ่มใช้มาได้10 โล นะเพิ่งเริ่มใช้มาได้10 โล นะก็เดี๋ยวดูนะครับตัวเลขจะเปลี่ยนไหมผมคงตั้งไว้ ไม่เกิน115หรอกครับน่าประมาณ110 115นะครับ อ่ะมาพูดถึง cruise control แล้วรถฟอร์ดเรานะครับรถฟอร์ดเรา ต้องบอกก่อนนะถ้าเป็นณปัจจุบันเนาะปี 2025 2026 ก็ตามนะครับที่กำลังจะออกมา รถที่มี cruise control นะครับ cruise control ปกติก่อน นะครับควบคุมความเร็วเนี่ยจะมีตั้งแต่สปอร์ต นะครับมี Wildtrak มี cruise control เนาะ แล้วก็เป็นพวก Everest 10 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดหลุดขึ้นมาเป็นStorm ขับ2นะครับขึ้นมา Raptor Everest Sport Pack มันจะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะหน้าตามันก็จะ ต่างกันนิดหน่อย นะครับ พวกที่มี Adaptive ก็ผมมองว่ามันก็ ทำให้ขับง่ายมากยิ่งขึ้น นะทำให้ขับง่ายมากยิ่งขึ้น เนาะ Cruise Control นะครับผมว่าหลายๆท่านรู้จัก นะครับมันก็คือระบบควบคุมความเร็วเนาะมันก็จะเหมาะกับการที่เราวิ่งยาวๆอย่างเงี้ย วิ่งไกลๆใช่ไหมครับล็อกความเร็วเอาไว้เอาสมมุติ ล็อกไว้110นะล็อกไว้110มันก็จะวิ่ง110โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย เนาะรถมันก็จะควบคุมความเร็วไปปื๊ด110ตลอดที่เราล็อกนะครับแต่ cruise control เนี่ย มันเหมาะกับวิ่งไกลๆยาวๆเพราะอะไรเพราะว่า1นะครับเมื่อเราแตะเบรก ระบบมันจะยกเลิก เนาะ ระบบมันจะยกเลิกนะครับรถคันข้างหน้าชะลอเนี่ย cruise control มันไม่ได้ชะลอให้นะ ฮะ cruise control มันไม่ได้ชะลอให้นะครับ เราต้องเป็นคนเบรกเป็นคนชะลอเป็นคนขับทุกอย่างเองเขาแค่เป็นตัวเข้ามาควบคุมความเร็วไม่ให้เราต้องเหยียบคันเร่งมันก็จะทำให้แบบตอนเราขับทางไกลเราไม่ต้องแบบแตะเท้าเกร็งเท้าตลอดเวลาเราเอาเท้ามาแบบมาพักได้ที่พื้นรองใช่ป่ะไม่ต้องเกร็งอยู่ตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็เพิ่มของความสะดวกสบายจริงๆ cruise control ผมว่ามันมีมานานแล้วล่ะทุกแบรนด์เคยใช้มาหมดแล้วผมว่าลูกค้าเกิน 80% รู้จักมันอยู่แล้วนะครับยกเว้นบางท่านที่แบบ เพิ่งมาจะใช้รถนะครับน้องๆที่เพิ่งมาจะใช้รถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ค่อย เคยได้ยินหรือว่าไม่รู้จักเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่ใช้รถอยู่แล้วรู้จักอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้ว Adaptive Cruise Control ต่างกันยังไง นะครับ Adaptive Cruise Control เนาะที่ต่างกันคือตัวนี้มันจะควบคุม ความเร็วนะครับและรักษาระยะห่าง นะครับและรักษาระยะห่างด้วยก็คือเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยที่ผมตั้ง นะครับ รถที่มี Adaptive เนี่ยจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะตั้ง Cruise Control ปกติหรือจะทำเป็น Adaptive ก็ได้แต่แน่นอนครับเมื่อรถมันมี Adaptive ทุกคนเปิดเป็น Adaptive หมดแหละนะครับอย่างผมก็เปิดเป็น Adaptive เห็นไหม มันเลือกได้นะเอาจริงๆแล้วมันเลือกได้นะครับเผื่อท่านใดไม่ชอบเนาะก็มาตั้งค่าที่จอกลางได้นะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แล้วก็เข้ามา เนาะ ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับเราจะวิ่งความเร็วเท่าไหร่ก็ตามเรากดเปิดนะครับเขาก็จะล็อกความเร็วบวกลบก็เหมือน cruise control แหละครับก็ ดันขึ้นก็บวกเห็นไหมครับดันขึ้นก็บวก ถอยลงก็ลดความเร็ว นะครับถอยลงก็ลดความเร็ว แต่ตัว Adaptive เนี่ยมันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับก็คือ เลือกระยะห่างนะครับก็จะมีอยู่4ระดับเนาะเห็นไหมผมตั้งระดับ ในสุดอะนะครับคุณดูนะความเร็ว100นะตั้งระดับในสุดเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดรถขับมายังแทรกได้เลย นะครับถ้าเรายิ่งห่างยิ่งห่างมัน ก็จะมีระยะห่างเรื่อยๆนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องของระยะความห่าง4ระดับเนี่ยเอาไปลองใช้ดูนะครับว่าแต่ละคนใช้ยังไงนะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ใช้แล้วมันกว้างจังพี่ลองมากดปุ่มนี้ดูก่อนนะครับเผื่อให้มันหดเนี่ยเห็นไหมมันมีทั้ง4ระดับ นะครับก็ ลองใช้งานดูจอ8นิ้วกับ12นิ้วอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักการทำงานเดียวกันเนาะเห็นไหม นี่ตอนมันเป็น Adaptive นะครับข้อดีของ Adaptive คือสำหรับผมนะ มันเป็นการควบคุมความเร็วที่ใช้ได้ทั้งในและนอกเมือง นี่มันเทพตรงนี้ นะครับใช้ได้ทั้งในทั้งนอกเมืองถ้าเกิดคนที่ติดตามก็มาตลอดอยู่แล้วจะเคยเห็นก็ใช้อยู่แล้วนะครับเนี่ยมันใช้ได้ทั้งในทั้งนอกเมือง เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคันข้างหน้า ชะลอรถเราชะลอด้วย นะครับรถคันข้างหน้าเบรก นะครับรถเราก็จะชะลอเราก็เบรกให้ด้วยนะครับแล้วยิ่งเป็นของ Ford เนี่ยเป็นแบบ Stop and Go ก็คือหยุดได้ยันศูนย์อะแล้วไปต่อได้ด้วยนะครับก็ใช้งานได้ หลากหลายครอบคลุมนะครับสำหรับกระบะนี่ต้องบอกก่อนเลยนะถือว่าสุดเลยนะครับที่ใช้งานพวกระบบพวกนี้ได้นะครับอ่ะแต่ขอขยายความคำว่า Stop and Go ก่อนนะ ถ้าเราใช้ Adaptive Cruise Control แบบนี้นะครับโดยที่เรานะไม่เปิดไอ้ระบบ Auto Hold นะครับ Auto Hold เนี่ยนะครับมันจะมาพร้อมกับพวกเบรกมือไฟฟ้า เนาะก็พูดง่ายๆพวก Stormtrak ขึ้นมาแหละนะครับใช้ได้แต่ว่า Auto Hold จริงๆมันมีตั้งแต่ Wildtrak นะ Wildtrak ขับ2อะ แต่ว่าที่จะมาใช้กับสิ่งที่ก๊อฟกำลังจะบอกก็คือพวก Stormtrak ขึ้นมานะครับนะถ้าณปัจจุบันเนี่ยใช้งานได้คืออะไร ถ้าเราเปิดเอาไว้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เงื่อนไขเขาคือปิดประตูคนขับคาด belt ซึ่งแน่นอนครับมันคือการพร้อมขับ นะครับ เราเปิดเป็นสีน้ำเงินไว้ ถ้าคันข้างหน้าชะลอจอดยันติดไฟแดง รถเราเนี่ยจะชะลอเอง จอด ยันติดไฟแดงยันศูนย์ด้วยเลย นะครับ มันจะหยุดยันนั้นแบบศูนย์แบบนั้นเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่ารถคันข้างหน้าไปต่อเราก็ ค่อยกดเรื่องของตัวความเร็วนะครับ ดันใช้นิ้วดันเพิ่มขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะควบคุมความเร็วต่อรถคันข้างหน้าไปเลยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย นะฮะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าแฟนผมไม่ถนัด เนาะ แล้วถ้าเกิดมันต่างกันยังไง ถ้าเราไม่เปิดออโต้โฮนะครับ ไม่เปิดออโต้โฮมันต่างกันไง คือถ้าเกิดคันข้างหน้ามันเบรกยันความเร็วแบบ ถึงศูนย์อะ ระบบมันจะขึ้นยกเลิกนะครับ ยกเลิก Adaptive Cruise Control นะ เมื่อมันขึ้นยกเลิกเราต้องเอาเท้ามาเหยียบเบรกให้มันหยุดเองนะ มันก็จะไหลไปปกตินะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับ ต้องย้ำก่อนนะ มันไม่เหมือนกันนะ ฮะดังนั้นบางทีตอนเราซื้อรถใช้เรื่องระบบเยอะๆ เราก็ต้องศึกษาด้วยเข้าใจด้วยนะครับ หรือ ขอขายตัวเองหน่อยต้องมีที่ปรึกษาการขายที่เข้าใจกับระบบรถพวกนี้นะครับ มันจะไม่มีเรื่องของการแบบใช้งานผิดประเภทเนาะนะครับ หรือว่าเราใช้โดยที่เราไม่รู้นะครับ ถ้าเรา ปรึกษา อย่างผมก็ใช้อยู่ทุกระบบแหละ แต่บางคนถามว่าแล้วทำไมรถกอล์ฟมันถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับสำหรับบางคนที่มาติดตามใหม่นะครับแล้วมาติดตามใหม่นะ รถผมเนี่ยเป็นรุ่น sport package สมัยก่อนมันมีเนาะ Sport Ranger Sport ที่มีกล้องรอบคัน นะครับ สมัยก่อนมันมีนะมันก็มีอยู่ประมาณสัก100-200 คันละมั้งรวมขับ2ขับ4นะครับอ่ะก็มันมีมา เนาะพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัย Raptor มาใส่ ไอ้ระบบที่มีขึ้นออฟโรดเอยอะไรเอยที่มันขึ้นมา เยอะแยะมากมายเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งคือของผมนะครับมัน ปลดระบบมานะครับ ก็คือเอาไปทำปลดพวกของระบบนู่นนี่นั่นมานะฮะ อันนี้ก็ ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ เรื่องของปลดระบบนะครับ หลายคนโทรมา เพราะว่าบางคนติดตามก๊อฟมาแล้วนะครับ ดูมาหรือเจอจากบางคลิปมา ถามว่าจำเป็นไหมผมว่าใช้คำว่าแล้วแต่ชอบดีกว่า นะครับ บางคนปลดระบบเพราะอยากได้โหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตคือโหมดอะไร นะครับ โหมดสปอร์ตนี่เลยครับ โหมดสปอร์ตก็คือโหมดเดียวกับที่ Raptor ใช้เนาะ มันจะทำให้แบบ คันเร่งมันเบาอ่ะเหยียบง่ายแรงขับสนุกสนานนะครับกินน้ำมัน เนาะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ว่ากันใครชอบอยากให้ก๊อปติดให้ทำให้ก็ติดต่อจะไปติดร้านข้างนอกเองก็ได้ <laughs> ไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่ความชอบแต่ถามว่าถามส่วนตัวผมจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เพราะมันไม่แพงแต่ก็ต้องหาร้านทำที่มัน มีมาตรฐาน นะครับให้มันใช้งานได้จริงๆเนาะนะฮะไหนๆพูดถึงการปลดระบบแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่ง ลูกค้าโทรเข้ามาถามกันหลายคนนะครับขออนุญาตพูดในคลิปนี้เลยเนาะไอ้เกจเนี่ยครับ ลูกค้าผมไม่ได้ขาย เนาะซื้อมาติดเองเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดใครจะซื้อก็จากแอปส้มแอปม่วงได้เลยครับพิมพ์ไปเลยนะ Luffy XS นะครับชื่อรุ่นเนาะมันใช้เสียบ OBD อะครับ เนี่ยก็เสียบ OBD ตรงเนี้ยนะครับใต้ตัวด้านล่างนะครับก็เป็น OBD เสียบเข้าไปเลยใช้งานได้เลยนะครับเขาก็อ่านค่า ได้หลากหลายมีหลายหน้าจอนะครับขึ้นอยู่กับเราตั้งนะครับขึ้นอยู่กับเราชอบเนาะก็ใช้งานได้เลยนะครับก็ไปซื้อมาติดกันก็ได้หลักๆเลยอะผมอะซื้อมาติดเพราะว่าผมต้องการดูอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับกับแบตเตอรี่ เนาะ แล้วมันก็เนี่ยผมก็เลือกตั้งอย่างผมก็ตั้งอย่างนี้เลยอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ตำแหน่งเกียร์ เรื่องของ ตัว อากาศนะครับ ไฟน้ำอุณหภูมิน้ำมันเครื่องวัดรอบอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับเราครับเราอยากจะตั้งอะไรก็ตั้งได้เนาะลองไปเปิดดูหรือว่าสอบถามทางร้านดูส่วนตัวผมก็ว่ามันก็ เสถียรอยู่ใน ระดับหนึ่งนะเสถียรอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แหละเรา เอาแบบ สิ่งหลักๆที่เราอยากรู้แหละนะครับอ่ะก็เดี๋ยว ทีมนี้ผมก็คงใช้เนี่ยแหละครับอีก200โลเนาะ นะครับก็ใช้ตัว เรื่องของ Adaptive ไปยาวๆแล้วมาดูกันว่าตัวเลขมันจะมีขยับ เพิ่มขึ้นไหมหรือลดลงไหมนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ผมก็ถึงบริษัทแล้วนะทริปนี้วิ่งไปทั้งหมดนะครับ 3,209 กิโล 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ 7,345 บาทนะครับที่วิ่งมานะก็ทริปนี้วิ่งยาวๆเหมือนที่บอกครับช่วง200 ประมาณ200 220 โลนะใช้ Adaptive นะครับตัวเลขก็ขึ้นมาอีก นิดนึง เนาะนะก็อันนี้เป็น ข้อมูลแล้วกันนะครับให้ ทุกท่านได้รู้นะครับแบบการใช้รถที่แบบผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้มานั่งขับเพื่อให้มันประหยัดน้ำมันเพื่อมาขายนะครับคือขับ ใช้จริงๆเหยียบก็คือเหยียบนะครับขับเรื่อยๆก็เรื่อยๆก็คือใช้งานเหมือนคนปกติทั่วไปไม่ได้เอาตัวเลขมาทำเพื่อให้มันดูว่ามันประหยัดเนาะนะฮะตอนนี้ก็วิ่งไปแล้ว รถผมเนี่ยวิ่งไปแล้ว 104,700 โลนะครับ ก็เนี่ยกำลังจะเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ กลับมาวันนี้ก็ต้องเช็คระยะวันจันทร์เนาะรอบ 105,000 กิโล ก็เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปเลยนะครับ 105,000 กิโลนะครับ เช็คอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ยังไงนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัย อยากให้ทำคลิปแบบไหนหรืออะไรยังไงนะครับ สามารถแจ้งได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ